ครับอ่ะขอน้ำชัยโยครับ อ่าถือไว้ก่อนนะครับ ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนพร้อมแก้วในมือครับ อ่าขอเพลงมหาฤกษ์ครับ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย เอาดื่มครับหมดแก้ว อ่า ถ่ายภาพก่อนลงครับ คุณลุง คณิตและคุณปู่ดุสิตนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานคล้องมาลัยให้โอวาทและกล่าวอวยพรให้แก่เจ้าบ่าวสาวครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอเชิญคุณลุงคณิตและคุณปู่ดุสิตพักผ่อนครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานครับ เยี่ยมมากเลยครับ ตอนนี้ ผู้บ่าวสาวหายตื่นเต้นหรือยังครับ หายตื่นเต้นแล้วนะ เราไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วนะเราสัมภาษณ์มาตอนเช้ามาแล้วนะตอนนี้เรามาแจกความโชคดีให้กับสาวโสดดีกว่า สาวโสดจ๋า มาเลยจ้า เออเออมาข้างหน้าเลยจ้าสาวโสด